วันนี้เราไม่เจอด่านเรือเลยว่ะว้าว <laughs> ไม่ดอนละกัน ไม่ดอนละกันโอ้พี่โอด้าโอ้โห ชะตากำหนดแล้วพี่ <laughs> แต่ผมก็พยายามห้ามบอกว่าไม่ต้องเติมหรอก
A mouse has been tied to a rocket.
เล่นๆไปเถอะ จริงจริงจริง คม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 ปึ๊บปึ๊บฮันน่ะฮ่า คอคูเรตเต็ดไงโอ้ไงฮัชา ไป ให้มันจบไปเบิร์ดเสียเวลา มันเสียเวลารู้ไหมมันเสียเวลารู้ไหมเพราะว่าเอ้ยสวยโหอันนี้แม่งดีว่ะ <laughs> ไอ้หลอนเลยอันนี้คือหลอนเลยหลอนเลยจริงหลอนเลยหลอนเลยจับดักซ้อนจับดักอีกทีนึง <laughs> เฮ้ยก่อนโอ้โหอาร์ตมือระเบิดเกินไปป่ะไอ้อาร์ตมือระเบิดคือเกินไปอ่ะช็อตเนี่ยไอ้เกินไปจริงโอ้ my god เกินไปจริง โอเค เฮ้ย ฮ่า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 สวย สวย ฮ่า สวยเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับ FallDy แล้วออนนี่มันตายได้ไงวะน่ะ ออนนี่มันตายได้ไง ออนนี่มันตายได้ไงก่อน กูละ หลบได้หมดหลบได้หมดหลบได้ทุกฮิตหลบได้ทุกฮิตบอกเลย หลบได้ทุกฮิตบอก เลย
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ย ไปสุดยอด
A mouse has been rescued.
เฮ้ย ไปสวยโอ้ เฟรมเก่งไหมวันนี้เฟรมเก่งไหมเฟรมเก่งไหมสุดยอดเลยสุดยอดเลยโปรโมชั่นละผมบอกเลย ทำไมรู้สึกว่าโดนแกงวะ เฮ้ยเฮ้ย
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ย เจอแน่เจอแน่ไม่ดัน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 บอกเลยไม่ดันวิชาพุ่งพีชีพ เยี่ยมยอดอันก่อนนะอันนี้เสียใจด้วยนะ ว้าวหลบได้หมดเลยหลบได้หมดเลยโอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลยเรานี่มันเก่งกันนะเนี่ยอ่ะบ๊ายบายออนนี่บ๊ายบาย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  สุดยอดเลยสุดยอดเลย ที่ผมยังไม่ขึ้นบันไดเพราะว่าผมอยากรักษาสภาวะหายตัวไว้ก่อนสักแป๊บนึง เราขึ้นไปเก็บเบอร์2ได้ทุกคนเบอร์2สวยมากเลย ขอบใจเพื่อน แหม
A mouse is on site.
เรียบร้อย เกินอ่ะเราโกงเกินอ่ะ เฮ้ยสวย
A mouse has been rescued.
สว ย เรียบร้อยจีจีครับโอ้เกินไป ทำอะไร นี่ไงนี่ไงห้าวห้าวห้าวมากมากชอบ โอ้โหเกินโอ้เกินช็อตนี้คือเกินช็อตนี้คือเกิน
A mouse has been rescued.
ฮึบนี่ไงนี่ไงนี่ไง ไอดีแล้วนะเอ้ยตู้เย็นไอ้อย่าลืมแล้วเนี่ย <laughs> ตีหนูเพลินไปหน่อย เรียบร้อย โอ้เกิน เรียบร้อยจบเกมเย่ ว้าวรีบไปไหนวะยังไม่ได้เปิดตู้เย็นเลยตู้เย็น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  <laughs> โอ้จบเลยแต่มันได้เงินด้วยมันได้เงินใช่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 
There's a crack in the wall.
ปึ๊บเป็นไงดีเป็นไงเฟรมเก่งไหมเฟรมเก่งไหมเฟรมเก่งไหม ไม่เกินโอ้เบิร์ดเป็น top form ใช่ไหมช็อตเนี่ย oh my god ไม่มา
The cat is on my tail.
โอ้ยแมวไล่คุณคิดอยู่สบายแล้วไปไป ไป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 โอ้ ก็แย่แล้วคุณคิดโอ้โห โอ้โห หลอกกันได้ลงคอ
Has been caught.
ไปเอาชีด้านซ้ายมาเล่นดีกว่าไปเอาชีด้านซ้ายมาเล่นดีกว่า มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วโยนแบบ pro player ตามไปดูผลงานดิ สุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลย ไปไปเลยไปเลย
Bye, friends.
ไปเลยไปเลย ไปเลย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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลืมดูทาง สุดยอดโอ้สุดยอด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  เฮ้บรอย สวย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  นะต้องถามออนนี่ออนนี่ออนนี่ up skill ไงออนนี่อ๋อโอเคโหลดแบบ pro player สวย อย่าอย่า อย่าอย่าไอ้ ฮึบฮึบฮึบไอ้ยาอยู่ได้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 อยู่ ตัว บิวพอแล้วพอแล้วมั้ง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  พอแล้วมั้งพอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
Move out and grab the cheese. Oh, you're pretty good.
โดนแน่เบิร์ดโดนแน่ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไม่ไปไม่ไป
Bye, have a great time. Thanks.
โอเค ชิบหายแล้วไออาร์ตบิน
A mouse has been caught.
เอา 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 เอาไอ โอ้แมวนี่มันแบบ มันไม่สูดอ่ะแมวมันเล่นไม่สูดอ่ะว้ายโอ้ระเบิดมึงยังสุดเหมือนเดิมไอ้ โอ้ my god โอ้ my god เรียบร้อย ไม่ได้หรอกวันเนี้ยจริงไม่ได้หรอกวันเนี้ยไปดีกว่าไปดีกว่า ว้าย <laughs> เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้เยี่ยมเลย มันแมวมันหายตัวมันหายตัวจริงๆ เฮ้ย ชิบหาย ไอ้เบิร์ด
Oh, you're pretty good.
ขอโทษเบิร์ดไม่นะไม่นะไม่นะ ไปสวยโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยส่งระเบิดให้อาร์ตละน่าจะโอเค เยี่ยมโอ้เอาเรื่อง โอ้มันเอาแมวยับยับเลยว่ะตานี้
I bet you cheese.
เฮ้ย เรดาร์โคตรสวยโอ้ my god โอ้เรดาร์อย่างสวยอะช็อตเนี่ย เฮ้ยวางเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง วาง จุนจ้านนิวเคลียร์พี่จริงๆไอ้อาร์ตมึงเนี่ย เฮ้ย หนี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  ไอ้แมวมาแมวมาแมวมา ผลไม้ หาได้อยู่ หรือซื้อเอาก็ได้ซื้อเอาดีกว่าซื้อเอาดีกว่า สวัสดีครับสวัสดี ครับ
A mouse has been caught.
เฮ้ย ระเบิดใครเนี่ยโอ้โหอย่างแย่ มันระเบิดใครวะฝีมือใครเนี่ยโอ้โห ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ